ซึ่งชาวบ้านนะจะมาหาเอาแมลงชนิดนี้นะครับ ซึ่งเป็นแมลงปีกแข็งนะแต่กลิ่นมันค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย เครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมต่างๆอ่ะผงบุกอะไรอย่างน่ะ ด้านล่างนี่จะมีน้ำนะครับ ถึงแม้ในตัวฝายเองบ่มีน้ำโดยตรงนะครับผม ก็มีน้ำละชุ่มชื่นขึ้นมาแล้วครับ สัตว์ป่าก็มีน้ำกินแล้วเนาะ เห็ดหูหนูครับผม พื้นระดับของลำห้วยเนี่ย มันจะมีน้ำขังอยู่นะครับคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับครับ นี่คือช่อง meซะป๊ะนะครับ ช่อง YouTube ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่เกี่ยวกับวิถีชาวบ้านแล้วก็การช่วยเหลือคนแล้วก็การเข้าป่า วิถีชนบท วิถีป่าต่างๆนะครับผม คลิปนี้ทำตามคำเรียกร้องของ FC หลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า อยากให้เราไปดูสำรวจฝายที่เราได้สร้างไว้ในปีแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมติดตามเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยจะรู้ดีว่าในช่องของเราเนี่ย ไปสร้างฝายนะครับสำหรับชะลอน้ำเนี่ยไว้ในป่าชุมชนของหมู่บ้านเนี่ยหลายจุดนะครับ ประมาณ 5-6 จุดได้ แล้วก็ทีนี้มันเว้นช่วงในช่วงหน้าแล้งมาเราบ่ได้ไปสำรวจเลยเพราะว่า ฝายนี้มันเป็นฝายสำหรับชะลอน้ำในห้วยแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่สามารถกักเก็บน้ำได้จนถึงขั้นว่าผ่านหน้าแล้งไปประมาณนี้นี่บ่ได้นะครับ เพียงแค่ มันจะสามารถกักเก็บน้ำเนี่ยในช่วงต้นหน้าแล้งเพื่อใช้ประโยชน์สำหรับป่าจะได้ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สัตว์ป่าต่างๆ ก็จะมีแหล่งน้ำสำหรับไว้ดื่มไว้กินนะครับผมแล้วก็มีสัตว์น้ำอย่างเช่นเป็นกบเป็นเขียดต่างๆ มาอยู่อีกนะครับผมคลิปนี้ก็เลยจะเข้าไปสำรวจนะครับตัวใจ FC ขนาดนะครับ แต่ก่อนจะไปนะครับนี่มีของมาอวด นี่ครับผมมีดใหม่ ได้มีดเดินป่าใหม่นะครับ มีดนี้นะครับผมกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะครับน้ำเม่นหรือว่าสลาเม่นนะครับ อยู่อำเภอเวียงแหงเนี่ยเพิ่นส่งมาให้นะครับ ส่งมาให้ใจนะครับผม นี่ สวยงามกว่า ปกติผมจะใช้มีดเล่มใหญ่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นอ่ะ อันนั้นมันจะสามารถตัดฟันขุดอย่างต่างๆ ได้เป็นมีดเดินป่าเนาะแต่มีดแหล่เนี่ยยังมามีนะครับผม มีดแหล่สำหรับใช้ทำอาหารอย่างโดยตรงนี่เนาะน้าเม่นก็เลยส่งมาให้นะครับ ด้ามนี่เป็น เปิ้นเขาว่าอย่างเขี้ยวหมูเนาะเป็นเขี้ยวหมูป่าแล้วก็ฟักเป็นไม้นะครับ ใบนี่สวยงามมากๆเลยครับ เป็นตะไบนะครับ ใช้ตะไบในการทำเพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงคงทนแล้วก็มีความคมมากๆนะครับ ขอบคุณน้าเม่นมากๆ แล้วก็มี FC หลายท่านถามว่า ช่วงนี้เราบ่ทำมีดแล้วกาคือ เมื่อก่อนสลาเปียกแกจะทำนะครับ แล้วทีนี้หลังๆมาแกบ่ค่อยมีเวลาเขาก็เลยเลิกทำมีดเนาะ แล้วทีนี้เปิ้นอยากได้เนี่ย ผมว่าถ้าอีกช่องทางหนึ่งถ้าท่านอยากได้มีดนะครับ คือท่านไป ใน Facebook นะครับ ไปกด เป็นเพื่อน Facebook ชื่อว่าลมหนาวเล่าป่านะครับ ซึ่งจะเป็นช่องของน้าเม่นนะครับ ซึ่งเป็นสลาตีมีดอยู่ที่อำเภอเวียงแหงนะครับ ที่เปิ้นทำมีดมาให้ผมนี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ แต่แกบ่ค่อยรับงานสั่งทำเท่าใดนะแบบเฮามีแบบมีอย่างไปให้เปิ้นในเปิ้นบ่ค่อยทำครับ เป็นสลาอินดี้คนหนึ่งเหมือนกันคือเปิ้นจะทำงานถ่ายทอดอารมณ์มีดของเปิ้นมาเองถ่ายทอดศิลปะของเปิ้นออกมาเองแล้วก็ถ้ามันถูกใจเฮาก็ไปซื้อไปเลือกซื้อเอานะครับแต่จะมาสั่งให้เปิ้นทำอย่างนั้นอย่างนี้นี่เปิ้นบอกว่ามันบ่มีอารมณ์ในการทำนะครับเนี่ยส่วนมากศิลปินนะครับเพราะว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานฝีมืองานช่างมันเนี่ยมันจะอารมณ์ศิลปินสูงหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าชอบใจมีดสไตล์ที่ว่าเปิ้น ผลิตออกมาสร้างสรรค์ออกมาก็ลองเข้าไปชมกันใน Facebook นี้ได้เลยครับผม ไปเดี๋ยวไปดูฝายกันครับพอสายฝนโปรยปลายลงมาในต้นฤดูฝนนะครับคุณผู้ชมอาหารป่าต่างๆก็จะมีให้เห็นเยอะแยะนะครับซึ่งชาวบ้านก็จะสามารถเก็บไปกินได้โดยบ่ต้องใช้เงินนะครับอันนี้เป็นชนิดหนึ่งของอาหารที่ชาวชนบทเปิ้นกินได้นะครับเปิ้นฮ้องว่าต้นบุกนะครับเนาะ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่ามันเป็นชนิดไหนนะครับหัวมันเนี่ยเปิ้นจะเอาไปทำเกี่ยวกับ เครื่องสำอางหรือว่าอาหารเสริมต่างๆอ่ะผงบุกอะไรอย่างนั้นแต่มันเป็นหัวในดินนะครับแต่ถ้าชาวบ้านจะเอาไปกินเนี่ยเปิ้นจะใช้ต้นเทียมของมันนี่แหละครับ ต้นเทียมเนี่ยมันจะยุบไปในหน้าแล้งและจะโผล่งอกออกมาในหน้าฝนนะครับลักษณะก็อย่างที่เห็นในรูปนะครับใบมันจะคล้ายๆแบบเป็นแฉกๆอย่างนี้นะครับ ต้องมีวิธีในการกินนะครับซึ่งในปีที่แล้วนี่เราเคยนำเสนอวิธีการเอาบุกมาแกงโดยไม่คันไปแล้วนะครับแต่บอกว่าในปีนี้นี่ถ้ามีโอกาสผมอาจจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ลักษณะลำต้นจะลายๆนะครับความจริงดูแล้วมันน่ากลัวนะครับคุณผู้ชมแต่ความจริงแล้วมันสามารถกินได้ครับ นะฮะก็ มันจะเป็นคลุคละคลุคละนะครับผม เป็นน้ำๆเนาะ ลำต้นนี่มันน่ากินแล้วครับแต่ว่าถ้าเราได้ลองกินแล้วจะติดใจนะครับ มันจะหวานมากๆเลยครับเวลาเราเอาไปแกงอะแต่ว่ามันต้องมีกรรมวิธีในการทำเทคนิคในการทำแบบบ่ให้มันคันนะครับผม เหตุผลที่ผมจะเข้าไปดูฝายนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยฝนมันตกเนาะ ถึงแม้มันจะเว้นมา2วันแล้วนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันตกทุกวัน แล้วทีนี้มันตกทุกวันแต่มันตกเยอะแต่มันตกบ่เมินเนาะตกสักพักสักชั่วโมงอย่างมันก็หายไปแล้วเนี่ยแล้วก็บอกว่า น้ำในฝายที่เราทำไว้เนี่ยมันจะมีหรือไม่นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเว้นมา2วันละถ้าในหน้าฝนนะมีแน่นอนนะครับ แต่ผมว่าหน้านี้เนี่ยแล้วผมมาคนเดียวนะครับตอนเนี้ยผมต้องระมัดระวังเพราะว่าใบไม้มันหนาครับ ในการเดินเนี่ยเวลา เราเดินไปเรามองว่าอะไรอย่างจะอยู่ใต้ใบไม้ที่ทับถมกันบ้างนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูฝายกันนะครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่จะถึงฝายเนี่ยผมมาเจอนี่ครับผมอันนี้เป็นดอกบุกนะครับผม นี่เป็นดอกของบุกแต่ สิ่งที่พีคกว่านั้นคือนี่ครับเปิ้นฮ้องว่าจิรอบบุกหรือมันเป็นแมงกุดจีนะครับซึ่งมันจะอยู่ในดอกบุกที่ใกล้จะเน่านะครับมันเยอะมากนะครับคุณผู้ชม ซึ่งชาวบ้านเนี่ยจะมาหาเอาแมลงชนิดนี้นะครับซึ่งเป็นแมลงปีกแข็งเนี่ยเอาไปกินนะครับเอาไปทอดไปพัดได้นะครับ ทางก็เต็มหัวเลยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ แต่กลิ่นมันค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย แล้วก็มันอันนี้กำลังผสมพันธุ์กันนะครับ ไปขัดขวางความสุขไป <laughs> เป็นแบบเป็นกล่องมกอะอันนี้คือเปิ้นหอมว่าแมงจี้หลอบบุกนะครับผม หรือว่ากุดจีนั่นแหละ เนี่ยครับแต่ว่าในหัวเนี่ยมันจะเต็มเลยนะครับคุณผู้ชม มันประมาณ 30-40 ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเราขุดไปหาหัวใต้ดินของมันอ่ะ นี่นะอันดอกเนี่ย เวลาความจริงแล้วใต้ดินมันจะมีหัวมันแหมนะครับ ความจริงแล้วอันนี้มันเป็นดอกที่โผล่พ้นดินมาบ่ได้นะครับคุณผู้ชมซึ่ง ใต้ดินเนี่ยมันจะมีหัวใหญ่ๆนะครับซึ่งเป็นหัวของบุกเนี่ย บางหัวนะครับถ้าสมมุติเราเจอเนี่ยอาจจะมีแมลงหรือไม่มีแมลงชนิดนี้อยู่ในหั่นก็ได้แต่บางจุดเนี่ยเคยเจอหัวเดียวเนี่ยครับ200ตัวนะครับคุณผู้ชมในคลิปที่เราทำไว้ปีที่แล้วนะครับผม แต่มันบ่แน่นอนเสมอไปว่าเราจะเจอในทุกๆหัวนะครับ ดอกบุกดอกบุก เห็นก็ครับว่าต้นบุกเนี่ยเราสามารถพบได้ทั่วไปนะครับ เดินไปมุมไหนก็เห็นหมดคุณผู้ชม หากินง่ายขนาดดอกบุกต้นบุกนี่นะ แต่ผมจะเข้ามาพอ หน่อไม้ครับ โอ้ไม่ทันแล้วมีแต่รอยขุดทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่นะครับคุณผู้ชม ก่อนนี้ก็เหมือนกันครับมีแต่รอยขุดหันก็ มาได้นะครับหน่อไม้วันนี้2กอแล้วมีแต่รอยขุดครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดู ฝายหนึ่งจุดนะครับที่เราทำไว้นะครับผม ดูซิว่ามันจะมีน้ำหรือเปล่า โอ้แต่มันรกรุงรังมากๆเลย โอ้โห หญ้าแฝกเหลือบักกี่ต้นนะครับ ที่ผ่านหน้าแล้งมาได้เนาะเราบ่สามารถจะขนน้ำมาฮดได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันไกลเนาะแล้วทีนี้กว่าจะขนน้ำเข้ามาเนี่ยมันบ่สามารถจะเอามา ลดหญ้าแฝกแต่ว่ามันก็ยังรอดนะครับรอดหลายต้นอยู่ แต่ก็ตายไปส่วนใหญ่ครับ นี่นะครับโอ้น้ำยังมามีเลยครับเพราะว่าฝนมันยังตกบัดแต่เนาะ มันยังบ่เข้าหน้าฝนจริงๆนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นี่มันกำลังย่างเข้าสู่ฤดูฝนนะครับแต่ก็มีขังแองนิดๆครับ ใบไม้มันถมไว้อยู่ แต่ยังบ่ค่อยเยอะตัวใดเพราะว่าเดี๋ยวรอหน้าฝนจริงๆนะน้ำมันจะขึ้นมาเต็มนี่เลยนะครับ ผมก็ไม่ให้แก้เหยียบตัวใดนะครับเพราะว่า มันเป็นพงเป็นหูนะเขาบอกว่าสัตว์มีพิษมันอยู่ข้างในหรือเปล่าเนาะ มาคนเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวขอถอยก่อนนะครับ แต่ที่เขาเจออาหารไป2ชนิดแล้วนะครับนั่นก็คือ ต้นบุกกับแมงกุจีหรือว่าจี้หลอบบุกนะครับ นี่มาเจอนี่ครับผม เห็ดหูหนูครับผม ก็ เอาไปใส่ต้มจืดอะไรอย่างได้นะครับ อันนี้อาจจะเอานะครับอาจจะเอาไปตุย เอาไว้เป็นอาหารเนาะ เท่าที่เห็นนะครับคุณผู้ชมถึงแม้ในตัวฝายเองเนี่ยอาจจะบ่มีน้ำโดยตรงเนาะ เพราะว่ามันอยู่พื้นที่สูงขึ้นไปนะครับแต่พื้นที่ลาดลุ่มลงมาปลายน้ำเนี่ยมันจะมีน้ำผุดนะครับซึ่งก็เป็นไปได้ว่า ตัวฝายเองอาจจะเก็บน้ำในเชิงของบนผิวดินมาได้แต่ว่ามันสามารถชะลอน้ำในใต้ดินไว้ได้นะครับเพราะว่าเรามาดูด้านล่างเนี่ยมันมีน้ำผุดขึ้นมาหันก่อน ด้านล่างนี่จะมีน้ำนะครับถึงแม้ในตัวฝายเองบ่มีน้ำโดยตรงนะครับผม ซึ่งมันก็อาจจะเป็นผลจากที่เราทำฝายชะลอน้ำไว้หลายจุดนะครับซึ่ง แม้น้ำผิวดินมามีแต่มันสามารถซึมใต้ดินได้นานๆเนี่ยมันก็จะอุ้มน้ำกักเก็บน้ำไว้ได้แล้วพอมาปลายน้ำเมื่อพื้นที่มันต่ำลงมาเนี่ยน้ำมันก็จะพุดออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่จุดนี้น่าจะประมาณเท่าเอวนะครับเนาะน้ำจุดนี้นะ นี่นะครับคุณผู้ชมบางจุดก็มีน้ำไหลลินๆนะครับซึ่ง เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า นี่แค่ต้นฝนนะครับต้นฝนซึ่งยังบ่ใช่ต้นฝนที่แท้จริงด้วยซ้ำไปเพราะว่าในทุกๆปีเนี่ยถ้าระยะเวลาช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยฝนยังบ่มานะครับคุณผู้ชมแต่ปีนี้ค่อนข้างที่จะฝนมาเร็วหน่อยแล้วก็ ต่อเนื่องเนาะถึงแม้บ่ตกทุกวันนะครับโอ้ในปู้นี่น้ำไหลลินๆเลยครับ ซึ่งก็หมายความว่า ในใต้ดินนั้นค่อนข้างที่จะมีน้ำแล้วก็ความชุ่มชื้นพอสมควร ส่งผลให้น้ำบนดินนะครับผุดออกมาแล้วบ้างเป็นบางส่วนในบริเวณห้วยที่เราทำฝายชะลอน้ำไว้ในปีที่แล้วนะครับผม อันนี้บริเวณทางเข้าป่าลึกๆมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ลำห้วยซึ่งเป็นลำห้วยข้างทางนะครับซึ่ง มันจะตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำที่จะถูกเบี่ยงออกจากถนนเพื่อป้องกันถนนเสียหายนะครับมีน้ำเยอะครับคุณผู้ชมเป็นลำห้วยซึ่งไหลดีพอสมควรเลยนะครับผม ก็มีน้ำละชุ่มชื่นขึ้นมาแล้วครับสัตว์ป่าก็มีน้ำกินแล้วเนาะ ป่าก็ชุ่มชื้นขึ้นมาเมื่อป่าชุ่มชื้นอาหารต่างๆมันก็จะเยอะนะครับ อย่างเช่นนี้ครับเป็นต้น อันนี้ใบชะพลูนะครับชะพลูป่า นี่นะครับที่ผมจี้อยู่ฮันก็ นี่นะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมผักกูดครับเพียบเลย ผักกูดเต็มเลย ถ้าเขาเข้าใจอยู่กับป่าเนี่ยมันสามารถ กินได้แทบจะทุกอย่างครับในป่าเนี่ย ที่ผมถ่ายให้คุณผู้ชมดูก็มี ใบชะพูกับผักกูดนะครับที่ผ่านมาแต่นี่ครับเป้าหมายของเรา อันนี้เปิ้นฮ้องผักเผ็ดนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเอาไปกินกับน้ำพริกตาแดงได้นะครับ นี่นะครับผมเอาไปกินกับน้ำพริกตาแดงก็ได้หรือว่าเอาไปใส่แกงแคนะครับ มันจะมีรสที่หอมนะครับคุณผู้ชม นี่นะ อันไหนพูดกับแม่นะนะต้นเนี่ย นี่นะครับ มันจะมีรสที่หอมมากๆเอาไปใส่แกงแคกบ หรือว่าแกงแคเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยอร่อยมากครับ มันจะหอมหรือถ้าจะกินกับน้ำพริกก็กินสดๆได้เลยนะครับ กินยอดมันอะ ทุกเส้นทางของการผ่านของน้ำนะครับในลำห้วยเนาะ ถึงแม้หลังจากที่ฝนหยุดไป2วันแล้วเนี่ย น้ำอาจจะบ่ไหลตลอดนะครับแต่ว่าทุกจุดที่เป็นแอ่งเป็นเวิ้งนะครับที่มีพื้นที่ต่ำกว่าพื้นระดับของลำห้วยเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่นะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮันก็ ว่าสิ่งที่เราทำไว้ก็ถึงแม้อาจจะส่งผลเพียงน้อยนิดนะครับแต่ว่าก็มีผลบ้าง อย่างน้อยๆก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการชะลอน้ำไว้บ่ให้มันไหล เร็วเกินไปแล้วก็หายไปในที่สุดนะครับ จุดนี้ผิดคาดนะครับในจุดที่เราคิดว่าน้ำจะมีเนี่ยกลับบ่มีครับ แต่มีร่องรอยของน้ำที่ไหลผ่านนะครับเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดต่ำสุดของห้วยเนาะ เนี่ยน้ำไหลผ่านมาเหมือนกันแต่น้ำบักขังครับแปลกเหมือนกัน แต่มันมีร่องรอยของท่อ PVC นะครับซึ่งเป็นไปได้ว่า ชาวบ้านที่มีสวนอยู่นี้เนี่ยเพิ่นอาจจะเอาเครื่องสูบน้ำเนี่ย มาดูดน้ำตรงนี้ไปใช้ในสวนได้นะครับ หมอฮู้ว่ามองในกล้องจะเห็นหรือไม่แต่ว่าณขณะนี้ปัจจุบันเนี่ยผมมองไปไกลๆนะครับ จะเห็นท่อ PVC ประมาณหน้า4นะครับคุณผู้ชม4นิ้วเนี่ย เป็นไปได้นะครับว่าเพิ่นอาจจะมาดูดน้ำตรงนี้ไปเพราะว่ามันเป็นไปบ่ได้นะครับคุณผู้ชมจุดที่เราผ่านมานะมีลำดับที่สูงกว่านี้เนี่ยมีน้ำนะครับมีน้ำขังตลอดแต่ว่าจุดต่ำสุดกับบ่มีน้ำเนี่ยซึ่งมันผิดจากธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้อย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะมีการสูบน้ำไปใจแล้วนะครับผม นั่นแหละครับคุณผู้ชมเห็นก็ว่าพอ หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับถึงแม้ยังบอกเข้าในฤดูฝนโดยแท้จริงเนี่ยเพียงแค่น้ำนะครับ ตกลงมาเพียงแค่บ่กี่วันเนี่ยความชุ่มชื้นของป่าก็กลับคืนมานะครับนี่คือความสำคัญของน้ำและป่าซึ่งมันอิงอาศัยกันนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากโอ้แมง <laughs> อยู่ในป่ามันก็แมลงเยอะนะครับตอมหน้าตอมตา คือพอฝนตกลงมาเนี่ย ป่าก็มีชีวิตชีวาเนี่ยมนุษย์ก็มีอาหารนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในวันนี้นะครับเพียงแค่เราเข้าป่ามาแค่ วันเดียวนะครับเราเจอของกินมากมายเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังวันนี้ก็คือมีต้นบุกนะครับซึ่งเอาไปแกงได้ มีดอกบุกซึ่งความจริงแล้วดอกบุกเนี่ยเรากินมาได้แต่เราสามารถกินแมลงที่มากินดอกบุกได้นั่นก็คือแมงจีหลอบบุกหรือว่าแมงอย่างพวกเพิ่นอาจจะฮ้องกุจีหรืออย่างมะฮู้นะครับในพื้นที่อื่นนะ แล้วก็ มีเห็ดกระด้างไม่ใช่เห็ดหูหนูเนาะแต่ว่าภาคเหนือนะเพิ่นฮ้องเห็ดกระด้างนะครับคนไทยอาจจะฮ้องว่าเห็ดหูหนูซึ่งเอาไปใส่แกงจืดหรือว่าแกงแคอย่างก็ได้นะครับ แล้วต่อมาเราก็มาเจอผักกูดมาเจอใบชะพูซึ่งมันสวยงามมากๆมันเขียวขจีเวลาเจอน้ำฝนนะครับ มาเจอต้นผักเพชร แล้วก็ความจริงสมุนไพรมีหลายอย่างที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยแต่ว่าบางทีมันอาจจะซ้ำในคลิปเก่าๆผมก็เลยบ่เอาลงนะครับแล้วก็บางอย่างเดี๋ยวก็ไปแยกเป็นคลิปสมุนไพรแหมกำนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมและอีกอย่างก็คือคุณผู้ชมตอนนี้ช่องของเรานะครับมียอดซับทั้งหมดเกือบ 90,000 แล้วนะครับ เรามีเป้าหมายอยู่ที่ 100,000 อันดับแรกนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนี้ได้โดยการไปจวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะมากดติดตามให้เยอะๆให้มันถึงแสนไวๆนะครับแล้วเราก็จะได้โล่เงินนะครับผมคุณผู้ชม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณน้าเม่นนะครับขอบคุณน้าเม่นที่ได้ส่งมีดมาสลาเม่นนะครับหรือว่า Facebook ลมหนาวเล่าป่านะครับเพราะฉะนั้นไผ่ต้องการมีดคุณภาพดีๆนะครับแล้วก็ จากสลาอินดี้ที่บ่รับงานตามสั่งนะครับคือผลิตอย่างใดก็จะขายอย่างนั้นนะครับ <laughs> อินดี้มากๆแกก็เป็นส่วนหนึ่ง ในเพื่อนเขาว่าสนับสนุนช่องในเรื่องของมีดนะครับอันนี้มีด นี่ครับผม สวยงามก่ะ ผมชอบนะครับสวยงามดี กระดุมกับจุดติดมาได้นะครับตอนเนี้ยอ้วน <laughs> รูดได้แค่ซิปครับติดกระดุมไม่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์พุธศุกร์ของทุกอาทิตย์นะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ละพินครับละพินไพวัน เนี่ยคู่ควรกับพานป่าเหรอ อันนี้เป็นมีดแหล่นะครับเอาไว้แหล่แมว เอาเวลาเอาแมวมาห่อนึ่งนะครับเอานี้ไปแหล่เนื้อมัน <laughs>